นี่ครับพี่น้อง หน่องามๆอยู่ใต้ดินเลยเนาะ ขุดเอาครับหน่อเขาเอิ้นว่าหน่อนางดินเนาะอันนี้ ติดตามชมไปครับ งัดทางงัด นั่น สวยงามพี่น้อง หน่อนางดินเด้อหน่อไม้ไฟป่า ติดตามไปครับ เข้าป่าหน่อไม้ครับมื้อนี้ โอ้โหหลายหน่อขนาด ก็ได้กินครับผมมาหาก็ได้ เนี่ย เอายาวๆก็มี